ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
ตอนนี้คุณนัท2ดอกอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้ส่งท้ายในช่วงผมกันครับสวัสดีครับคุณนัท
สวัสดีครับพี่เก่ง
นะฮะเพื่อเป็นการเสียเวลาดีกว่าผมอยากฟังมากผมพูดกับเจ้ารถไปเลยว่ายังไงเนี่ยผมต้องฟังเรื่องคุณนัทให้ได้ก่อนที่ผมจะ
ครับผม
ส่งไม้ต่อให้กับน้องตั้มนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราถือว่าเราได้เป็นการคุยกันครั้งแรกนะขอบพระคุณมากๆเลยคุณนัทนะฮะที่ให้เกียรติผมนะ
โอเคครับผม แล้วก็ก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องผมขออัปเดตเรื่องที่ว่าสุขไหมครับได้ไหม
ได้สิ
ผมไม่รู้ว่าคุณเก่งฟังหรือเปล่านะไม่รู้นะ
อืมอืม
คือตอนนั้นนะที่ว่า ยายผมที่ว่าเป็นภารโรงอ่ะ
อืม
ตอนนี้ยายผมเสียแล้วนะ
อ่าฮะ
อายุ92ท่านอ่ะ
อืม
เพิ่งเสียไปเมื่อ3 วันที่แล้วนี่เอง
อ๋อเหรอแสดงความเสียใจด้วยครับอือฮึ
ครับผมไม่แต่ประเด็นไม่ใช่ตรงยายผมเสีย
อืม
แต่ประเด็นตรงที่ว่ายายผมก่อนที่จะเสียแม่ผมโทรไปบอกว่า
อืม
เฮ้ยนัดมาเลยถ้าจะรีบจะทำอะไรก็รีบทำซะ
อ่าฮะ <coughs>
ตอนที่ผมไปเจอยายนะยายแกแบบ ตาแบบเหลอะเมื่อลอยแล้วอ่ะพี่
อืม
แล้วประเด็นที่ยายผมพูดขึ้นมายายก็พูดไม่ค่อยได้ชัดเจนหรอกแต่ผมเอาหูไปฟัง
อืม อือฮึ อืม
เขาบอกว่า ไอ้ยอมมันทำ
อะไรนะ
ไอ้ยอมมันทำ
ไอยอม
ครับเขาพูดอย่างนี้มา
อืม อืม <coughs>
ผมก็งงผมก็เลยถามแม่ว่า ไอ้ยอมคือใครแม่แม่บอกอ๋อไอ้ยอมที่เป็นภารโรงต่อจากยายมาไง
อืม อืม อืม
ถ้ามันจะ ถ้าคุณเก่งหรือฟังเรื่องเล่าที่ผมเล่าอ่ะ
อือฮึ
ที่น้องแนนอ่ะ ที่ตายไปน้องสาวผมอ่ะ
ครับ
ครับนี่แหละไอ้ยอมมันทำ
อ๋อนะฮะเดี๋ยวผมต้องไปย้อนฟังเรื่องนี้ผมยังไม่ได้ฟังเรื่องนี้
ครับผมอันนี้คืออัปเดตให้ฟังเฉย
ครับผม
แต่ยายผมเสียไปแล้ว
นะฮะอาถ้า
ก็เดี๋ยวมา อันนี้ เดี๋ยวฟัง เรื่องนี้เลยดีกว่าเนาะ
ดีดีครับเรื่องนี้ดีกว่ารางร้ายเนี่ยนะฮะที่ว่าเนี่ย
ครับผม
นะครับมันอะไรยังไงเอ่ย
ต้องย้อนไปเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วนะ
อืม
เพราะตอนนั้นผมอันนั้นคือตอนนั้นเป็นแฟนหรือพูดง่ายๆเป็นเมียคนที่3ดีกว่า
อืม
ที่ผมเจอกันที่นวนคร
ครับ
ตอนนั้นเขาเป็นช่างเสริมสวยอยู่
อือฮึ
ผมก็ทำงานโรงงานทั่วไปแหละ
ครับ
ก็จีบกันอะไรไปเรื่อยเปื่อย แล้วพอดีว่า
อืม
พอมันถึงจุดหนึ่งเราก็เบื่อ
ครับ
แฟนผมก็เลยบอกว่าพี่กลับไปอยู่ที่หนองคายไหม
อืม
ผมก็เลย อ้าวไปก็ไปดิ ก็เลยไปกับเขา
อือฮึ
ไปอยู่ที่นั่นก็มันจะมีแบบ พูดเป็นแบบบ้านก่อนนะว่าคือมันเป็นบ้านชั้นเดียวครับแบบติดดินอะ
อืม ครับ อือฮึ
ติดถนนเลย
อืม
ข้างหลังก็จะเป็นบ้านของพี่ชายเขา
ครับ
แต่คนที่นั่นอ่ะพี่ชายอ่ะเวลาเรียกพี่เขาไม่ได้เรียกว่าพี่นะพี่เขาเรียกลุงนะ
เรียกลุง
ครับแล้วก็พี่สะใภ้เขาเรียกว่าป้า
อืมๆๆ อืม
เขาก็อยู่หลังบ้านกัน
ครับ
ลุงกับป้าเขาก็มีลูกกันด้วยกันสองคนชายคนหญิงคน
อือฮึ
และที่ผมอยู่กับแฟนก็จะมีพ่อตาแม่ยาย
อืม
แต่ต้องบอกว่าแม่ยายผมเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าชอบเล่นการพนันนะ
อืมไม่ดีนะอันนี้นะเออ
ไม่ดีไม่ดีอันนี้ไม่ดีเขาชอบเล่นไฮโลอะแบบ
ครับ
ก็ผมก็พอมาอยู่กับเมียที่หนองคายเมียก็ทำเสริมสวยอยู่
อืม
ผมก็ทำงานโรงงานกระดาษ
อือฮึ
เป็นลังเป็นพวกผลิตภัณฑ์พวกเกี่ยวกับอะไรทั่วไปแหละ
ครับ
แล้วก็ มีวันหนึ่ง
อืม
แฟนผมเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็บอกว่าพี่หนูไปขอไปกิน เลี้ยงกับเพื่อนที่ ร้านเสริมสวยด้วยกันนั่นแหละ
ครับ
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะผมก็ไป
อือฮึ
แฟนผมก็ไปแล้วผมก็ทำงานผมพอกลับมา
อือฮึ
วันนั้นผมกลับมาไม่เจอแฟน
อืม
ผมเจอพ่อตา
ครับ
พ่อตาก็เขาเรียกผมไอ้ทิศนะ
ไอ้ทิศอืม
ไอ้ทิศเหมือนคนบวชมาแล้วอ่ะเขาก็เรียกเอ้ยทิศ
อืมอืม
เขาก็เรียกผมไปนั่งกินเหล้าขาวกัน
ครับ <clears throat>
ผมก็นั่งกินกับเขาอ่ะสักพักหนึ่งมันมีเด็กคนหนึ่งขี่รถมาแล้วมาบอกว่าเฮ้ยพี่นัทพี่นัท
อืม
แฟนผมชื่อเจนนะ
อา
เขาบอกพี่เจนสั่งมาบอกว่า ไม่ต้องรอกินข้าวไม่ต้องไปรับนะเดี๋ยวกลับเอง
อืม
ตอนนั้นผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่พ่อตาผมก็เลยบอกว่า
ครับ
เฮ้ยไม่ได้ทิศมึงต้องไปรับ
อือฮึ
ผมก็เลยคว้ามอไซค์พ่อตาขี่ไปเลยปื๊ด
อืม
ผ่านวัดไปผ่านรางรถไฟ แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะเจอตลาด
ครับ
ตรงนั้นก็จะเป็นร้านเสริมสวยที่แฟนผมทำงานอยู่
อือฮึ
ภาพที่ผมเห็น
อืม
แฟนผมเขานั่ง อันนี้แบบว่าแบบกำลังแบบกับผู้ชายคนอื่นอ่ะ
อาๆๆๆคือมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นพูดตรงๆอะเออ
ผมก็ไม่พอใจ
ครับ
ผมก็เลยว่าเจ๊กลับบ้าน
อืม
เขาไม่บอกพี่ก็กลับไปก่อนเดี๋ยวกลับเอง
อืม
ผมบอกกลับพ่อบอกให้มาพ่อบอกให้กลับต้องกลับ
อืม อืม
เขาก็ไม่พอใจ
ครับ
เขาเดินขึ้นรถผมแล้วก็ ผมก็ขี่รถกลับมานะ
อือฮึ
แต่ยังไม่ถึงรางรถไฟเลยนะเขาก็ด่าผมสารพัดสารเพเลย
ครับ เออ
อันนี้ผมไม่ได้ว่าใส่ร้ายผู้หญิงนะ
ครับ
เขาก็ว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้โอ้คำหยาบหมดเลยแบบ
อืม
ไอ้มึงแมงดงแมงดาเขาด่าผมอย่างนี้นะ
อืมอือๆๆ <clears throat>
ทั้งที่อ่ะโอ้โหผมให้เขาทุกอย่างเลยนะ
ครับ
ผมก็จอดรถเลยผมไม่ไหวละ
อืม อืม
ก่อนถึงรางรถไฟประมาณ50 เมตร
ครับ
ผมบอกพูดงี้ได้ไงวะ
เออ
มึงอันนี้ผมขอโทษนะด่า
ไม่เป็นไรเอาเต็มที่เลยเต็มที่เลยนัท นัท
มันก็บอกแล้วจะทำไมผมก็อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่
เออ
มันไม่ดีนะ
เออ
ผมก็เลย ลงมือลงไม้กับเขาอ่ะ
โอ
ผมยอมรั้บ
อันนี้ไม่ดีใช่
ไม่ดีไม่ดีผมก็เลยตอบเขาไปทีนึง
ครับ อืม
ปากแตกเลยเขาก็
อืม
แล้วพอตอบเสร็จผมก็
อืม
แบบชุดใหญ่อะพี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบอะ
ครับ อา
แวบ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 เลยอะ
อา
แล้วผมก็ไม่สนใจนะผมขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลยนะ
ครับ <clears throat>
กลับบ้านเลยผมก็ไปนั่งกินเหล้าพ่อตาต่อแล้วพอไปถึงผมไปกราบเท้าพ่อตาเลยนะ
อืม อือฮึ
ผมบอกว่าพ่อผมขอโทษที่ว่าผมตีลูกสาวพ่อ
ครับ อืม
และไม่เกิน20 นาทีอ่ะ
ครับ
เมียผมก็เดินมาถือรองเท้ามาข้างหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็มาบอกว่าพ่อแม่ดูดิดูมันทำหนูพูดงี้
อืมอืม
แต่แทนที่พ่อตาแม่ยายเขาจะว่าผมนะ
อือฮึ
เขากลับเข้าข้างผม
อืม
ลูกสาวเขาก็น้อยใจ
อืม
เข้าห้องเลย
ครับ
ไปผูกคอตายพี่
ฮะ
แต่ โชคของเขามันไม่ตายพี่พัดลมมันเป็นพัดลมแบบไอ้ก้านยาวๆแบบว่าพี่เคยเห็นนะ
อ๋อๆที่ติดผนังสีฟ้าๆเออ
ที่ไม่ก้านที่มันที่เป็นใบพัดสามใบพัดอะพี่
อาจะนึกออกนึกออกนั่นแหละเออ
แล้วมีก้านยาวๆลงมาเหมือนที่ตามวัดทั่วไปอะพี่
เออ
เผอิญว่ามารับน้ำหนักเขาไม่ไหว
ๆอะฮะ
พัดลมมันก็เลยห้อย
อืม
เขาก็ไม่ผูกคอตายเขาก็เดินปีนออกหน้าต่างไปเดินไปแล้วเขาหายไปเลย
อืม อืม
คือแต่ผมเข้าใจได้ว่าเขาไปอยู่กับชู้เขา
อา
ตรงนั้นนะอารมณ์ผมก็ไม่เป็นไร
ครับ
แล้วผมก็ไปทำงานแล้วกลับมา5 โมงเย็นวันหนึ่ง
อือฮึ
ผมก็เพื่อนก็เหมือนกับว่าผมมันเศร้าอ่ะเขาก็นัดเลี้ยงเหล้าผมนะ
อือฮึ
ผมก็ขี่จักรยานไป
ครับ
ผ่านวัดไปผ่านรางรถไฟ
อืม
แล้วก็ไปที่ตลาดเพื่อนผมก็ขายไก่ย่างอยู่
ครับ อืม
วันนั้นจัด เหล้าขาวไปประมาณ5-6 ขวดอะพี่
โอ้โฮเต็มคราบเลยว่างั้นเถอะ
แบบ เต็มคาบเลยพี่วันนั้น
อืม
แบบ แล้วพี่คิดดูคนเมานะ
ครับ
จักรยานมันขี่ไม่ได้อยู่แล้วถูกปะพี่
โอ้ใช่เดินยังลำบากเลยนะ
ผมขี่แล้วล่วงพับล่วงพับงี้เลย
เออ
ขนาดล่วงอะผมก็แต่ไหนก็ต้องกลับบ้านผมก็เดินจูงขนาดจูงยังจูงแบบเป๋ๆอะพี่
อะฮะ เออ
ผมก็จูงไปวันนั้นหมาจะมากัดผม
อืม
ผมยังบอกเดี๋ยวถ้ากัดเดี๋ยวจะเอาจักรยานทุ่มให้
เออเออเออ
มองเงี้ย แล้วก็มีเจ้าของเขาก็มาห้ามว่าเอ้ยอย่างห้ามหมาเขาอะ
ครับ
แล้วจังหวะที่ผมเดินไปจะถึงรางรถไฟตรงนั้นทางมันมืดมากเลยนะพี่นะ
อืมอืม
ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
เออ
ใส่เสื้อสีขาว
ครับ
กางเกงยีนขาสั้น
อือฮึ
ผมก็เจอคนแล้วพอดีอย่างน้อย
อืมอืม
มีเพื่อนเดินทางแล้ววะผมคิดงี้แต่ด้วยพี่ต้องเข้าใจว่าอารมณ์คนเมานะ
อืม อืม
มันจะเดินตามคนปกติไม่ทันหรอก
อืม
ผมก็เดินจูงไปจูงไปก่อนจะถึงทางรถไฟอ่ะ
อืม อืม
ผมไม่ได้ข้ามนะ
อือฮึ
ผมเลี้ยวซ้ายเลย
อืม
เข้าป่าไปเลยพี่
อา
ผมเข้าป่าไปเลยนะตอนนั้นผู้หญิงที่เดินตรงหน้าผมผมไม่เห็นละ
ครับ อะฮะ
แต่ไม่ได้สนใจผมก็เดินเข้าป่าเดินเข้าไป
ครับ อืมๆ
จริงๆมันต้องข้ามทางรถไฟก็มันถึงจะมีทางเลี้ยวซ้ายไปถนนอะ
อืม
แต่ผมไม่เลี้ยวผม
ครับ ใช้ลัดเอา
ก็เดินไป ไม่ใช่ลัดพี่มันเป็นป่า
เออ
มันไม่มีทางไป
อ๋อ
แต่ตอนนั้นผมเมาผมก็ไม่ได้สนใจอะไรผมบอก
ครับ
ไม่ไหวละผมนอนเลย
อะฮะ นอนตรงนั้นเลยข้างป่านั่นแหละ
นอนเลยไม่สนใจงูเงอเขี้ยวอะไรไม่สนใจเลย
อะฮะ
นอนไปเลย แล้วระหว่างที่ว่ามันหลับไปเท่าไหร่ไม่รู้นะ
อืม
ผมอะ มันมีคนมาสะกิดผม
ครับ
บอกเขาบอกพี่
อะฮะ
นอนตรงนี้ไม่ได้นะ
เออ
ผมก็เลย ตอนนั้นผมก็สะลึมสะลือคนตื่นเอ้าพอมองไปเป็นผู้หญิงพี่คนหนึ่ง
อ๋อ
ผมก็ถามเอาทำไมนอนไม่ได้อะ
ครับ
ก็เป็นนอนได้ไงพี่นอนทาบทางรถไฟบนหมอนทางรถไฟทำไม
ฮอะฮะเดี๋ยวนะ
อ้าว
นอนพาดกับรางรถไฟอะเหรอ
ครับ
เฮ้ย
ตอนแรกผมมั่นใจผมไม่ได้นอนนะ
เออ
เพราะคนเมาผมนอนแบบ กลางป่าเลยนอนแบบหลับไปเลย
เออ
แล้วผมก็ถามทำไมนอนไม่ได้
เออ
ผมก็รู้ว่า พี่จะนอนได้ไงรถไฟกำลังจะมาแล้ว
ครับ
เขาพูดอย่างนี้
อืม
จังหวะไหมพี่ ผมหันไปดูทางซ้ายอ่ะมีแสงรถไฟมาจริงๆนะ
อืม โอ้โฮ
แล้วก็เปิดบูดปู๊ดอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็เอ้ย ลุกขึ้นพังงะแล้วก็รีบลงมาเลย
อืม
แล้วรถไฟก็วิ่งผ่านหน้าไปตึ้ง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 เงี้ย
อืมๆ
ช่วงนั้นผมแบบกำลังเหวอ
อืม
พอรถไฟผ่านไปปุ๊บตอนนั้นผมดูเวลานะ
ครับ
นาฬิกาผมอะ 4:15 น.
เออ
แสดงว่าผมหลับไปนานพอสมควรวันนั้นอ่ะ
อือฮึ
ผมพอไปหาเห็นผู้หญิงไม่เจอละ
อืม
ผมก็ไม่ได้ใส่แต่นั้นชั่วโมงนั้นมันคือผมเริ่ม สติก็เริ่มมาบ้างแล้วนะ
ครับ
ผมก็คว้าจักรยานขี่กลับบ้าน
อืม
ผ่านวัดผ่านอะไรไปพอไปถึงบ้านปุ๊บเอาจักรยานจอด
ครับ
ปุ๊บ ผมก็เดินเปิดประตู
อืม
มันจะเป็นประตูไม้แบบว่าสองบานต้องเปิดออกอ่ะ
อืม
พอผมเปิดออกปุ๊บผมเจอแม่ยายผม
ครับ
เขาก็เรียกผมอ้าวไอ้ทิศเพิ่งจะกลับเหรอ
เออ
ผมก็แบบเอาครับแม่ผมเรียกเขาแม่ไง
อืม
เขาบอกกินข้าวมาหรือยังอะลูก
อืมอืม
ผมบอกโอ้ยังเลยแม่หิวมากๆเลยเนี่ยผมเมามาเพียบเลยนะเพราะนั่นไงแม่นึ่งเขานึ่งไว้แล้วน่ะไปกินเนี่ยไข่เจียวอะไรแม่ทำไว้ให้หมดแล้วน่ะ
อืม ครับ เออ ครับ
ผมก็เดินไปกินข้าวนั่งกินในครัว
อะฮะ
แล้วแม่เขาก็เข้าห้องเขาไป
อืม
แต่ระหว่างที่ผมกำลังกินข้าวอยู่อ่ะ
อือฮึ
ผมได้ยินเสียงในห้องแม่มันเสียงตุบตับตุบตับเนี่ย
ตุ๊บตับคือเสียงเหมือนกับคนทุบตีกันหรือว่ายังไง
ทุบตีกันครับไม่
เออเออ
แล้วเพราะว่าเท่าที่ผมตอนนั้นที่ผมไปอยู่ประมาณ6 เดือนนะ
อืม
เพราะอย่างที่ผมบอกอ่ะพี่เก่งว่าแม่เขาเป็นคนเล่นการพนันใช่ไหม
อาใช่
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่าพ่อเขาเอาเงินให้ไป 3,600 ให้ไปจ่ายค่ารถยนต์อ่ะ
เออ
แต่เขาไม่เอาไปจ่าย
อ๋อแม่เอาไปต่อยอดก่อน
เขาไปต่อยอดพ่อเขาก็
อา
ซ้อมเป็นประจำงี้ตลอดผม
อืมอืม
ก็สงสารแม่เนาะ
ครับ
ผมก็ กินไม่ไหวละ
เออ
ก็เลยลุกไปเคาะห้องแม่เขา
อืม
ผมก็เรียกแม่ แม่ครับ
ครับ
เงียบ
เออ
ผมก็ไม่กล้าเปิดแม่ผมก็ สักพักผมทนไม่ไหวผมเปิดประตูไปสิ่งที่ผมเห็นพี่เก่งว่าผมเห็นอะไร
อืม ก็เห็นน่าจะแม่ฟุบโดนพ่อซ้อมร่วงอยู่กับพื้น
เปล่า
อา
ผมเห็นศพแม่โดนมีดเสียบอยู่
เฮ้ยนัด
จริงพี่ แม่เขา ตายไปแล้ว
ตายไปแล้วเหรอ
มันต้องตายด้วยพี่ก็มีดเสียบปักคาหน้าอกเลยอะพี่ แล้วถามถ้าพี่ตัวเองนะอ้าวพ่อไปไหน พ่อไปไหนไม่รู้แต่รถยนต์ไม่อยู่เขาไปแล้ว
ซึ่งเดี๋ยวตอนเราเข้าบ้านไปเนี่ยเห็นแม่อยู่คนเดียวแต่ไม่มีพ่ออยู่รถพ่อไม่อยู่ถูกเปล่า
เจอแม่ครับเจอแม่อยู่ ไม่อยู่ผมลืมบอกว่ารถพ่อเขาไม่อยู่นะ เมื่อก่อนเขาเป็นรถดีแม็กไอ้รถแบบมีแคปอะ
เออ เออเออ
แล้วแม่เขายังบอกที่ ผมตกใจผมยืนนิ่งนะ
ครับ
สิ่งที่ผมต้องทำอะไรผมต้องไปบอกลุงใช่ไหมหมายถึงพี่ชายอ่ะ
เออ
ผมก็ไม่รู้ทำไงตอนนั้น ผมก็เลยวิ่งไปหลังบ้านเลยเพราะบ้านลุงเขาอยู่หลังบ้านแม่ไม่ไกลมากหรอก
ครับ
ประมาณ 20-30 เมตรอ่ะ
เออ ครับ
แล้วลุงบ้านเขาเป็นยกสูงประมาณแบบบันได3 ขั้นอ่ะ
เออ
ผมก็รีบไปผมลุงลุงผมเรียกเงี้ย
ครับ
ไอ้สิ่งที่ผมเห็น ลุงผูกคอตาย
ลุงผูกคอตาย
ครับ ลุงอ่ะผูกคอตายอยู่กลางบ้านเลยแล้วมีเหล้าขาวอยู่บน ไอ้ระหว่างเท้าเขาอ่ะ
เฮ้ย
ถามว่าเป็นพี่เก่งพี่งงไหม
งงดิ
อ่ะผมก็งง
เออ
ตอนนั้นผมยังงงเลยเอ้า อะไรวะเนี่ยผมพูดยังไงกูเจออะไรวะเนี่ย
เออ เออ
แม่ตาย
ครับ
ลุงผูกคอตาย
เออ
กู เจออะไรไม่รู้ในตอนนั้น
เออเออเออ
ผมงงสับสนหมดเลย
ครับ
แต่ประเด็นคือพอมาแบบว่าตอนนั้นผมก็ไปแจ้งชาวบ้านหรือให้ผู้ใหญ่บ้านเขาก็มา
อืม
กัน คือประเด็นคือเรื่องของลุงนะ
อืม
ผมไม่ได้เจอผีลุงนะแต่ลุงอ่ะคือเมียเขาอ่ะ
อืม
<coughs> เขาหอบลูก2 คนอ่ะไปกับชู้เขา
อ้าวเหรอ
ครับลุงผมเสียใจ หมายถึงพี่ชายที่เขาเรียก
เออ
เขาก็ เลยผูกคอตาย
อ๋อ
แล้วก็เรื่องศพแม่อะไรก็ไปตามเรื่องตามราว แล้วพี่รู้ไหมว่า <coughs> ผู้หญิงที่มาปลุกผมอ่ะเป็นใครอ่ะ
ใครอ่ะ
เป็นเมียผมเอง
เฮ้ยแล้วเมียเรา เอ้ยเมียเรายังอยู่สบายเออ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 
ที่ว่าหายไปที่ผมจำได้ไหมที่ผมบอกอ่ะ
ครับใช่ที่เดินออกหน้าต่างไปที่ตอนจะผูกคอตายแล้วไม่ตายอ่ะแล้วหนีไปนึกว่าไปอยู่กับชู้อ่ะ
ใช่ใช่ที่เขาไป ที่ผมบอกว่าเขาจะไปอยู่กับชู้เขาอ่ะ
เออ ครับ
นั่นแหละเพราะว่าที่ผมพูดอะผมจำกางเกงที่ซื้อให้ได้ไง
อืมอืม
จำถ้ามันเป็นป่าตรงนั้นอ่ะที่ว่าก่อนจะถึงรางรถไฟมันจะมีป่าซ้ายขวา
ครับ
เมียผมอ่ะ โดนชู้ที่เขาพาไปแล้วก็กับเพื่อนอีก2 คนไปลุมโทรม
โอ้โห
พี่อาจจะคิดว่าเรื่องนี้ฟังอาจจะดูเหมือนเวอร์นะ แต่เมียผมตายไปแล้ว
โอ้ยนัด อะไรวะเนี่ย นัด
แล้วพี่จำไอ้ขบวนรถไฟที่ผมบอกได้ไหม
ที่มันวิ่งผ่านตอนตี 4กว่าน่ะ
อ่า
อ่า
หนองคายกรุงเทพ
อืม
วันหนึ่งเขาจะวิ่งแค่เที่ยวเดียว
อ่า
ก็ประมาณว่าหนองคายกรุงเทพกรุงเทพหนองคายแค่เที่ยวเดียว
อืม
ตอนนั้นที่ผมบอกพี่ว่า 4:15ใช่ไหม
อืม
แต่รถไฟจริงๆมันวิ่งออกมันออกจริง 5:00ตรงนะ
นัท นัทกำลังจะบอก
แต่ไม่ใช่ตี 4:15นะพี่
นัทกำลังจะบอกพี่ว่ารถไฟนั้นก็เป็นรถไฟผีเหรอ
อันนี้ผมตอบไม่ได้พี่แต่ รถไฟเที่ยวแรกที่จะออกจากขบวนหนองคายไปกรุงเทพออกตี 5ครับ
อืม เราดูเวลาผิดหรือเปล่าตอนนั้นเราเมาอ่ะเอามองใน
โอ้ผมอันนั้นผมไม่ผิดเพราะว่าผมสั่งแล้วพี่ เพราะตอนนั้นผมจำได้ว่าที่ว่ากินเหล้ากับเพื่อนประมาณ 3-4 ทุ่มนะพี่
อ๋อ ครับ
แต่ผมมาตื่นทีตี 4:15พี่คิดว่าถ้าคนเมานอนอ่ะ
อืม <clears throat>
ขณะนั้นมันน่าจะส่างบ้างแล้วมั้ง
ก็ตื่นมาก็มีอื่นๆอ่ะพี่ก็เคยเป็นนะแบบว่า
ก็อื่นๆแต่
เออ
ก็รู้เรื่องแล้วล่ะพี่
อ๋อ
ผมดูเวลาได้ผมเห็นตอนแรกผมในกาผมเป็นดิจิตอลนะ
อ๋อ
มันเลข 04.15พี่
โอ้โห
ที่ผู้หญิงมาปลุกอ่ะ
อืม
แต่พอผมไม่ทราบว่าไอ้รถขบวนอ่ะมันออกตี 5ทุกวัน
ครับ โอ้โห นัท
ครับผม
มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตนัทวะ
นี่นะพี่
ฮ่า
ชีวิตผม แล้ว พี่รู้ป่าวว่า ไอ้ผมก็เลยโทรหาแม่แม่
ครับ
ขอตังค์2,000 ผมจะกลับแล้ว
อืม อืม
ผมก็เลยว่าแม่ว่ากลับมาลูกมันอยู่ที่นั่นไม่สบายใจก็กลับมา
ครับ
แล้ว วันที่ผมเจอเป็นวันที่14 เมษาผมจำได้แต่ผมจำปีไม่ได้
อืม
แล้วชีวิตผมไม่รู้เป็นอะไร
อืม
ช่วงสงกรานต์ทีไรเจอเรื่องแบบนี้ทุกที
โอ้โหโหดร้ายทารุณกับชีวิตคนหนึ่งคนมากเลยว่ะ นะครับอันนี้พูดตรงนะฮะย้อนกลับละทีละ step อันนี้เมียรู้แล้วว่าเมียโดนชู้รุมโทรมฆ่า
ครับผม
ทิ้งไว้ตรงนั้นนะฮะ แม่ยาย โดนพ่อตา แทงตาย
ค่ะ
เสียชีวิตคาบ้าน
ครับ
ลุงผูกคอตายทำไมอ่ะ
เมียเขามีชู้พี่
มีชู้เศร้าใจจับได้เออ
เขาหอบลูก หนีไปกับชู้เขา
เออ
ลุงเขาก็เป็นภารโรงอะโรงเรียนจนๆอันหนึ่งอะพี่ แล้วพอมาเจอสภาพนี้เขารับไม่ได้เขาก็
อืม
ผูกคอตาย
เอาจริงๆคือถ้ารับไม่ได้ก็ไม่ควรจะอยู่กินกันนะ ตั้งแต่แรกนะ
แต่มีลูกสองคนแล้วนะ
ก็ใช่ไงถ้าตอนแรกรับถ้ามันรับไม่ได้อะไม่ควรจะอยู่กันมาจนมีลูกอะนึกออกใช่ป่ะ
ครับครับ
นะฮะเออ
แต่แม่คือพี่เก่งผมมันไม่ใช่ปัญหาผมไงพี่ตรงนั้นเข้าใจปะ
อืมใช่ใช่ก็พูดถึงว่าปัญหาตรงเมียเขานั่นแหละถ้ารับไม่ได้ตั้งแต่แรกอ่ะไม่ก็ไม่ควรจะอยู่กินกันนึกออกป่ะ นะฮะ
ครับ
เออนี่มันกลายเป็นว่าโอ้โหหอบลูกหนีไปผัวสุดท้ายก็ต้องมาฆ่าตัวตายนี่เท่ากับว่านั
ครับผม
ดสามศพเลยนะ โอ้โฮ เฮ้ย คราวที่แล้วจัด2ดอกวันนี้จัด3ศพเลยเว้ย โอ้โฮเฮ้ย เราจะเปลี่ยนฉายาทุกวันไม่ได้นะ
บางทีเหมือนพี่เก่งเอ้ยเรื่องนี้เวอร์เปล่าวะอะไรมันเป็นเรื่องจริงจริงพี่
คือพี่บอกเลยว่าพี่ฟังแล้วพี่สนุกแล้วพี่ก็ขนลุกมากกับเหตุการณ์ที่นัดไปเจอมานะฮะพี่ไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริงอะไรยังไงนะเหมือนที่พี่ป๋องพูดคือพี่ไม่ได้เจอเหมือนกับที่นัดเจอ
ครับผม ครับผม
นะฮะ
ครับ
พี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นตรงนั้นแต่พี่ฟังแล้วแบบโอ้โฮ
ครับ
มันโหดร้ายว่ะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของนัทอะ โอ้โฮวันเดียวอะ3อะนะฮะคือ3ศพนะแต่เจอผีเนี่ย2ตน คือผีเมียตัวเองกับผีแม่ยาย
ครับผม ครับ แล้วก็ผมลืมเล่าไปหน่อยก่อนที่ว่าผมจะไปทำงานผมจะขี่จักรยานผ่านวัดใช่ไหม
โอ้ ครับ
ผมจะไปใส่บาตร ทุกครั้งเลย
อืม อา
มันจะมีหลวงตารูปหนึ่งอ่ะ
อะฮะ
ท่านจะมาเดินแล้วก็ผมก็ทุกครั้งอ่ะ
ครับ
ก็ไปใส่บาตรเขาอ่ะ
อืม
ที่ผมจำได้เขาชื่อหลวงตาโป้ยนะ
อืม
แล้วผมก็ใส่บาตรทุกวันทุกวัน
ครับ <clears throat>
คือก็ซื้อข้าวน้ำแกงอะไรใส่
อืมอืม
แต่เผอิญว่า วันหนึ่ง ผมอยากจะไปหาเขาอ่ะบางทีเราเจอเรื่องอะไรเยอะๆอ่ะ
เออ ครับ
อยากจะไปแบบปรึกษาพระบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ผมก็เดินที่ผมบอกพี่เก่งว่าผมผ่านวัดใช่ไหม
อืม ครับ
ผมก็เดินเข้าไปหา
อืม
ผมไปเจอพระรูปหนึ่งครับกำลังกวาด
กวาดลานวัดอยู่
พื้น ผมไปถามว่าหลวงพี่ครับผมมาหาหลวงตาโป้ยครับ
อะฮะ
เขาบอก โยมจะบ้าเหรอ
หือ
อ้าวผมก็งง
อืม
อ้าวผมมาหาหลวงมาหาพระผมต้องบ้าเดี๋ยวเหรออะไรประมาณเนี้ยเขาบอกหลวงตาโป้ยเขาตายไปตั้ง2
เออ
เดือนแล้ว
ว้ายเอาอีกแล้ว
เอา ผม
เชื่อ
ก็เลยอยู่ไม่ไหวผมเลยขอตังค์แม่กลับดีกว่า
เออ
หนองคายไม่ใช่ที่ผมจะอยู่แล้วล่ะ
ใช่ๆมันไม่ใช่ที่ของเราไม่ใช่บ้านของเราอะเนาะ
ครับ
นะครับเออทุกวันนี้ก็มาอยู่แม่กลอง ดีกว่า
อยู่แม่กลองก็มาได้เมียอีกคนนึงไงพี่
อะฮะเออ
ก็ ประมาณเนี้ยเรื่องเล่าก็ประมาณนี้ครับ
ครับผม โอ้โฮสนุกมากสนุกมาก คารวะคารวะเลยนะครับสนุก
จริงๆนะพี่เก่งจริงๆเรื่องเล่าเนี่ยผมจะไม่ได้เล่าเรื่องนี้
ครับ อืม
แต่พอดีว่าไม่รู้ผมคุยกับคุณเอ็มหรือเปล่าไม่รู้นะ
คุเจ้ารถเจ้ารถ
จริงๆแล้ว อ๋อเขาบอกอีกเรื่องนึงเล่าไม่ได้มันเดี๋ยวดราม่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ผมก็เลยเปลี่ยนไง
ขอ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเรื่องที่บอกว่า drama เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตฟังเอง เดี๋ยวพี่ขออนุญาตโทรไปคุยเองเดี๋ยวเรามาตบเรื่องนั้นกันแล้วเดี๋ยวต้องเอาเรื่องที่บอกว่าจะดราม่าเนี่ยมาเล่าออกอากาศให้ได้
ได้ครับ
ได้เลยจัดไปนะฮะงั้นขอบพระคุณคุณนัทมากสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้นะฮะ
ครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ